ยูเครนเงิบกลาง ยู เอ็น ขู่ฟ้องโปแลนด์ศาลยุโรป เจอสวนกลับจะห้ามส่งอาวุธผ่านประเทศด้วย จากที่มีรายงานว่าสหภาพยุโรปเบี้ยวจ่ายหนี้เยียวยาชดเชย จึงมีการคว่ำบาตรธัญพืชยูเครน ห้ามขนย้ายผ่านเข้าดินแดน โดยรัฐบาลโปแลนด์จะขยายเวลาคว่ำบาตรธัญพืชยูเครนต่อไปอีกเรื่อยๆ จนกว่าสหภาพยุโรปจะยอมจ่ายเงินชดเชยให้นั้น ล่าสุดวันที่ สิบเก้า กันยายน หกหก เว็บไซต์ Top War ได้เผยแพร่ข้อมูลถึงความคืบหน้ากรณีดังกล่าวด้วยว่า ประธานาธิบดีโปแลนด์ ซึ่งอยู่ในนิวยอร์กเพื่อเข้าร่วมการประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติครั้งที่ เจ็ดสิบแปด กล่าวถึงการแบ่งแยกดินแดนของยูเครน เกี่ยวกับการตัดสินใจของวอร์ซอในการห้ามนำเข้าสินค้าเกษตรของยูเครน ขอให้เราระลึกว่าเพื่อตอบสนองต่อมาตรการของทางการโปแลนด์ เจ้าหน้าที่เคียฟได้ประกาศว่าจะยื่นฟ้องต่อศาลยุโรป และยังขู่ว่าห้ามนำเข้าแอปเปิลมันฝรั่ง และผลิตภัณฑ์อาหารอื่นๆของโปแลนด์ด้วย ก่อนหน้านี้การตัดสินใจของยูเครนได้รับการแสดงความคิดเห็นโดยรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรของโปแลนด์ โรเบิร์ต เทลุส ซึ่งกล่าวว่าเขาต้องการเห็นข้อโต้แย้งที่เคียฟจะนำเสนอต่อโปแลนด์ในศาลยุโรป โดยคำนึงถึงข้อเท็จจริงที่ว่าโปแลนด์ปกป้องผลประโยชน์ของเกษตรกร โดยการปกป้องพวกเขาจากการทิ้ง ประธานาธิบดีโปแลนด์ แอนเดรีย ดูดา พูดถึงเคียฟได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ไม่ควรลืมว่าโปแลนด์เป็นประเทศทางผ่านหลักสำหรับการนำเข้าความช่วยเหลือทางทหารไปยังยูเครน หากทางการยูเครนตั้งใจที่จะฟ้องร้องเราเกี่ยวกับการห้ามนำเข้าธัญพืชเคียฟ ก็จะเป็นการดีที่จะจำไว้ว่าการขนส่งความช่วยเหลือทางทหารหลักจะต้องผ่านโปแลนด์ ดูด้ากล่าวอย่างชัดเจนกับเซเลนสกี้ซึ่งอยู่ในนิวยอร์กด้วย ว่าหากทางการยูเครนกระตือรือร้นในการเผชิญหน้ากับวอร์ซอ โปแลนด์ก็อาจจะปิดกั้นการขนส่งอุปกรณ์ทางทหาร อาวุธ กระสุน และทุกอย่างอื่นๆสำหรับยูเครน ขณะที่หัวหน้าระบอบการปกครองของเคียฟปฏิบัติภารกิจที่สมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติ โดยส่วนหลักของสุนทรพจน์ของเซเลนสกี้ได้กล่าวหารัสเซียอีกครั้ง และเริ่มเรียกร้องให้เริ่มข้อตกลงธัญพืชใหม่ โดยไม่ต้องให้ข้อโต้แย้งใดๆ ว่าใครต้องการข้อตกลงนี้ในวันนี้ เซเลนสกี้ยังกล่าวหาว่าใครบางคนในยุโรปกำลังสร้างโรงละครทางการเมือง และหนังระทึกขวัญจากเมล็ดพืชและทางเดินของยูเครนสำหรับการขนส่ง